ห้า อันดับนักมวยที่เก่งที่สุดในเอเชีย อันดับ ห้า คาซุโตะ อิโอกะ นี่คือนักมวยญี่ปุ่นคนแรกที่คว้าแชมป์โลกได้ถึง สี่ รุ่น สไตล์ของเขาคือการชกที่ชาญฉลาด แม่นยำ และไม่ประมาท อันดับ สี่ แมนนี่ ปาเกียว หนึ่งเดียวในโลกที่คว้าแชมป์โลก แปด รุ่น หมัดไวเหมือนสายฟ้า ฟุตเวิร์กพริ้ว และออกหมัดได้แม่นยำ เขาไม่ได้เป็นแค่ฮีโร่ของฟิลิปปินส์ แต่ยังเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักมวยรุ่นใหม่ทั่วโลก อันดับ สาม นาโอยะ อิโนอุเอะ เจ้าของฉายา Monster ที่ไม่ได้มาเพราะโชค เขาคือนักชกร่างบางที่หมัดหนักที่สุดในรุ่น เดินเกมไว ปราดเปรียว และออกหมัดได้อย่างน่าอัศจรรย์ อันดับ สอง โนนิโต โดแน นักมวยสายพันธุ์ดุจากฟิลิปปินส์ที่สถิติการชกยาวเหยียดเป็นหางว่าว โดแนคือจอมเก๋าที่มีหมัดขวาอันตรายที่สุดคนหนึ่งแห่งยุค เป็นคนที่หลายคนเคยมองข้าม แต่เขากลับฝ่าฟันจนกลับมาอยู่แถวหน้าได้อีกครั้ง อันดับ หนึ่ง เขาทราย แกแล็คซี่ แชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ กับหมัดซ้ายที่นักชกหลายคนหวาดกลัวมากที่สุด ไม่มีใครลืมภาพที่เขาเดินบี้เดินบด แล้วปิดเกมแบบสะใจ และยังเป็นนักมวยในตำนานที่ทั่วโลกยอมรับ